การขายรถยนต์ในไทยเดือนมีนาคมล่าสุด และไตรมาสที่หนึ่งของปี มีการเผยตัวเลขออกมาแล้วนะครับ แน่นอนว่าในภาพรวมตลาดยังคงหดตัวลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านเศรษฐกิจส่งผลให้กำลังซื้อยังคงจำกัด และบวกกับความเข้มงวดของสถาบันการเงินในการอนุมัติปล่อยสินเชื่อนั่นเอง แต่คาดการณ์ว่าในเดือนเมษายน ตลาดรถยนต์จะมีแนวโน้มดีขึ้น จากกระแสการท่องเที่ยวภายในประเทศ สามารถเพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนมากขึ้น รวมถึงการส่งมอบรถใหม่ จากจำนวนการจองรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา โดยการขายรวมทุก segment อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าสิบเก้า คัน ลดลงจากปีก่อน ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งคือ Toyota อันดับสอง Isuzu และอันดับสาม Honda ตามลำดับ กลุ่มรถยนต์นั่ง ปริมาณการขาย สองจุดสอง หมื่นคัน ลดลง ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยจะเป็น Toyota Honda และ Mitsubishi ตามลำดับ ส่วนรถเพื่อการพาณิชย์ มีการขายลดลงจากปีก่อน สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือจำนวน สามจุดสาม หมื่นคัน ส่วนยอดขายกระบะหนึ่งตันจะมีดังนี้ การขายกระบะหนึ่งตันในไทย เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ รวมทุกค่าย หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสิบสอง คัน ติดลบเมื่อเทียบปีก่อน สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดย Toyota HILUX นับว่าพลิกสู่อันดับหนึ่งได้หลายเดือนติดต่อกัน ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการมาของ Hilux แชมป์ด้วยนะครับ ทำให้มีการขายทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คัน ลดลง สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และแชร์ส่วนแบ่งในตลาด สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสองจะเป็นทางด้าน Isuzu D-Max หกพันเจ็ดร้อยห้า คัน หรือติดลบมากถึง ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งในตลาด สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องรอดูว่า Isuzu จะกลับมาทวงแชมป์เบอร์หนึ่งได้อย่างไร อันดับสาม Ford Ranger หนึ่งพันหกสิบสอง คัน ลดลง หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีส่วนแบ่งในตลาด หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ Mitsubishi Triton หกร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน ลดลงจากปีที่แล้ว หกสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งในตลาด สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับห้า Nissan Navara จำนวน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน ลดลงจากปีก่อน สามสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งในตลาด หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับหกจะเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ จำนวน แปดสิบ คัน ลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งตลาด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับเจ็ด เอ็ม จี เอ็กซ์ Tender สามสิบสาม คัน ลดลงมากที่สุดในกลุ่ม หกสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งในตลาด ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดขายสะสมหรือไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้ ทั้งหมดจะมีตัวเลข สี่หมื่นหกพันหกร้อยสิบเอ็ด คัน ลดลงจากปีก่อน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เบอร์หนึ่งจะเป็น Toyota HILUX สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย คัน ซึ่งจากการแนะนำโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งปรับ Many Change ในตัวเตี้ย ปรับหน้าตาในรุ่นแคบยกสูง และตัวท็อป GR Sport ใหม่ มีแนวโน้มนำเบอร์หนึ่งเหนือ Isuzu ต่อไป โดยกระบะ D-Max มีการขายมาเป็นอันดับสอง หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสาม คัน ตามหลัง Toyota เกือบ สามพันสามร้อย คัน อันดับสาม Ford Ranger สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คัน อันดับสี่ Mitsubishi Triton หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง คัน อันดับห้า Nissan Navara เจ็ดร้อยสี่สิบห้า คัน อันดับหก Mazda บี ที ห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน และอันดับเจ็ด เอ็ม จี X Thunder หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คันครับ